สวัสดีครับ พวกเรา Singular ครับ คุณกำลังอยู่กับชีวิตสุขๆดิบๆ Medium Rare ครับ
เอาละครับ Main Course วันนี้นะครับแม่ก็ยังอยู่กับ Singular นะครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
โอ้โห นี่ ถามต่อก่อนเลยแล้วกันดีไหม
จ้า
เรื่องของเอ่อยิปซี
โอ้
แนวยิปซีแจ๊สยิป
ยิปซี
ซีแจ๊ส
ถามได้นะ
แจ๊ส
ถามต่อได้นะอ่า
ทำได้แล้วนะ
ครับผม
ยิปซีแจ๊สครับผม
ครับผม
มันคืออะไรมันเป็นยังไงครับ
ครับเอ่อจริงมันก็เป็นแจ๊สแขนงหนึ่งอะครับ
เออ
ครับ
แขนงแจ๊สมีสวิงมีบีบ๊อปมีบอสซ่าอะไรเงี้ยฮะ
อืม
อืม
ฮะ
ครับผมอันนี้ก็คือหนึ่งหนึ่งในแจ๊สมันก็เป็นแจ๊สยุคประมาณช่วงหนึ่งพันเก้าร้อยต้นๆเนี้ยครับผม
ครับ
ใช่ซึ่งแต่ก่อนเอ่อคนที่เล่นแจ๊สเนี่ยเขาจะมีบิ๊กแบนด์เป็นแบบเครื่องเป่ามาด้วย
อืม
ครับ
เงี้ยครับแล้วพอไอ้กีตาร์เนี่ยเขาเล่นเล่นในในวงแจ๊สเนี่ยฮะมันเล่นได้เฉพาะ rhythm อย่างเดียว เพราะว่ามันไปสู้กับ
ครับ
เอ่อเครื่องเป่าไม่ได้
อืม
เขาเลย
อืม
คิดค้นกีตาร์ขึ้นมาอันหนึ่งฮะ
ครับ
ใช่เรียกว่ากีตาร์ยิปซี
ต้องใช้คือต้องใช้กีตาร์จำเพาะด้วย
อืม
ใช่เฉพาะต้องใช้กีตาร์ยิปซีเล่นเท่านั้นนะ
นะ
อื
ใช่
ม
เธอ อย่าสัญญา อย่าสาบาน จะรักกันตลอดไป
ใช่
มันต่างกับพวกเพลงแขกเพลงอาหรับเพลงอะไร
ต่างต่างครับ
ต่างนะ
มันมันก็เป็นแนวแจ๊สอันหนึ่งอะครับแต่ก็มันจะมีสเกล
อืม ครับ
พิเศษของมันที่ใช้ในการเล่นอะไรเงี้ยครับ
ครับผม
อืมอ้าวแล้วลักษณะมันนะกีตาร์ก็คือหกสายเหมือนกันเรียบร้อยลักษณะความกว้างความยาว
กีตาร์ใช่ไหม อ่าโอเค
อืม
เอ่อกีตาร์ยิปซีจะเป็นกีตาร์เหมือนกีตาร์ปกติครับรูปร่างแต่มันจะมี
ครับผม
ไอ้ตรง sound hole ที่เป็นวงกลมอะครับ
อ่าครับผม
ใช่มันจะเป็นรูปตัว D D dog
อ๋อ
อ๋อครึ่งหนึ่งเหมือนครึ่งหนึ่งอย่างเงี้ยเหรอฮะ
ใช่ มันแต่ใหญ่มากนะฮะ
อ๋อ
อ๋อก็ดูก็
แล้วก็ เอ่อตรงตรง bridge มันนะครับ
ฮะฮะ
มันจะเป็นผสมกับเหมือนกีตาร์โปร่งผสมกับกีตาร์ hollow body ครับ
อ่า
เออมี bridge เป็นแบบ ที่วางไปเลยอะถอดออกได้เลยฮะ
อ๋อ
อ่า
อ่าใช่แล้วก็ต้องใช้สายสายกีตาร์ยิปซีโดยเฉพาะ
ครับผม
ใช่ซึ่งมันจะทำแบบทำจากนิกเกิลแล้วก็พันด้วยทองแดงนะฮะแล้วก็ไปชุบด้วยเงินอีกทีหนึ่งอะไรเงี้ย
อืม
โอ้โห
โอ้มัน
ยากไหม
ละเอียดซับซ้อนฮะ
แล้วนี้สายขาดที่หาไงฮะเนี่ย
ครับผม
ก็
ก็ไปตามยิปซีที่
ประมาณนั้น
นอนอยู่ตามใต้สะพาน
ครับผม
ครับผมไปขอซื้อเข้ามา
ครับโทรหนึ่งเก้าศูนย์ศูนย์หนึ่งเก้าศูนย์ศูนย์ก็ได้เดี๋ยวเจอ
อันนั้นคือที่ดาวพยากรณ์ครับผมคนละคนกัน
ครับผม
รักรักรักชั่วนิรันดร์ไม่ต้องการมันเพราะมันคงมีสักวันต้องเสียไป
ทีนี้เนี่ย Singular มาทั้งทีนะครับคุณผู้ชมครับเราอาจจะเอากีตาร์ยิปซีเนี่ยมาให้เขาเล่นเนี่ยนะฮะ
นะ อืม
คือมันฝังไว้เป็นปีที่หมื่นสามแล้ว
เอ้ยไอ้ยะไอ้ยะไอ้ยะนี่นายมีกีตาร์ยิปซีซ่อนไว้เหรอเนี่ย
ครับผม ผมฝังไว้ฮะแต่ว่าพอดีกีตาร์ยิปซีมันโดนปลวกปลวกรับประทานไป
เอาเหรอเหรอ เอา เอาเหรอ
ครับผม
ครับผม
ก็เลยเหลือกีตาร์โปร่งอยู่ตัวเดียวที่ที่ฝังไว้
เอาเหรอ เอา
เดี๋ยวเดี๋ยว
เอา
เดี๋ยว
แก้แก้ขัดไปก่อน
เออเดี๋ยวขุดขุดขุดมาให้เขาเล่นหน่อยแล้วกัน
จ้ะ ขอเป็นอีกครั้งหนึ่งครับที่ต้องขอโทษนะครับผมแล้วก็เกรงใจเหลือกเกินครับผมที่เอากีตาร์งงเงงงงเงงมาให้เล่นครับผม
เสียงอาจจะไม่เท่าไหร่แต่ว่าความขลังนี่ได้เพราะฝังฝังอยู่ใต้เมืองเนี่ยตอนที่เจ้าหญิงเนี่ยนอนหลับไป
จ้ะ เอาเหรอเหรอเหรอ ครับผม จ้ะ โอ้
ครับผม
ถ้าจะขลังนะ โอ้โห นี่โอ้
ทำไมมันไม่มีสายวะ
บายบายเจอข้างหลังพลิกด้าน เฮ้ย
งั้น
อ่า
เดี๋ยวให้ Singular นะครับ
นะฮะ
เล่นเพลงเพราะๆ
อืม จ้ะ
หนึ่งเพลงให้เราฟังกันดีกว่าวันนี้
ได้ครับ
ครับผม
โอเค
นะฮะ
อืม
คิดถึงฉันสักครั้งมันไม่ได้คิดถึงใคร ทำตัวตามสบายถ้าเจอกันในความฝัน มีเวลาดีๆก็บอกให้ฉันใจฟังไม่มากเกินไปกว่านั้น ค่อยๆรักกันเบาๆ
วันนี้ขอบคุณ Singular มากนะครับขอบคุณครับ
ขอบคุณมากครับขอบคุณครับขอบคุณครับ อ่า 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 อ่า
Singular อยากกลับบ้านไหมคะ
อ่า อันนี้ อันนี้จริงเหรออ้อยอ้อยเจ็บอ้อยนี่ฝันจริงเลยเนี่ย
อีนี่เล่นเต็มตลอด
<laughs>